สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ครับผมจะมาอธิบายในเรื่องแบบแผนประกันค่าชดเชยนะครับ จะเป็นแผนไหนรอติดตามชมนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมแจ๊บนะครับ Supakin Jitnukulsiri เป็นตัวแทน AIA ครับ ผมยินดีที่จะให้คำปรึกษากับทุกๆท่านนะครับ ที่มีความสนใจ หรืออยากจะลองศึกษาไว้ก่อนก็ได้นะครับ อยากจะให้ผมสรุปแบบกรมธรรม์ที่มีอยู่แล้วก็ทำได้เช่นกันครับ หรือแม้แต่ต้องการวางแผนประกันในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะการส่งต่อมรดกนะครับ เรื่องของแบบประกันสุขภาพ โรคร้ายแรง อุบัติเหตุ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ผมสามารถให้คำปรึกษาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำประกันกับผม ไม่จำเป็นต้องให้ผมได้ดูแล แต่ขอให้ได้มีความรู้ในเรื่องนี้ ผมก็ดีใจแล้วครับ หากต้องการติดต่อนะครับ สามารถติดต่อมาที่ Facebook ผมได้โดยตรงนะครับ ก็คือ Supakin Jitnukulsiri ตรงนี้นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ เก้า หก เก้า หก นะครับ แต่ถ้าโทรมาแล้วรบกวนแจ้งด้วยนะครับว่าได้ช่องทางติดต่อผมมาจากไหน เพราะในช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ W E E K L Y เจ็ด สอง ห้า ครับ แล้วก็เป็น Facebook Fanpage นะครับ ประกันคนรุ่นใหม่ by Steve Jab AIA นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น คิว อาร์ Code ครับ แอดมาแล้วจะเด้งมาที่ ไลน์ ผมเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาอธิบายในแบบประกันอะไรนะฮะ อ่า เป็นตัวนี้แล้วกันครับ ตัวนี้ชื่อว่า AIA HB Extra นะครับ เป็นประกันค่าชดเชยกรณีที่มีการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ เป็นค่าชดเชยเนี่ยเมื่อเกิดยามเจ็บป่วยนะครับ หรือแม้แต่อุบัติเหตุก็ตามนะครับ โดยการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาลนะครับ รวมทั้งกรณี day case ด้วยนะฮะ ก็คือกรณีที่มีการเจ็บป่วยนอนแอดมิดในโรงพยาบาลครับ ก็จะมีเป็นเงินค่าชดเชยมาให้เรานะครับ กรณีที่เราหยุดงานอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มีรายได้เข้ามา อย่างน้อยแผนประกันตรงนี้เนี่ยก็ยังช่วยเหลือเราได้นะครับ เรามาดูในเรื่องของรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าอะไรบ้างนะฮะ ในส่วนแรกเลยนะครับผม ผมสมมุติว่านายกอไก่นะฮะ นายกอไก่เนี่ยทำค่าชดเชยไว้ที่วันละ หนึ่งพัน บาทนะฮะ เอาแบบตัวเลขง่ายๆ กลมๆก่อนนะครับ กรณีที่มีการแอดมิดนะฮะ จะได้ค่าชดเชยวันละ หนึ่งพัน บาทครับ อันนี้นะ รวมกรณี day case เช่นกันนะฮะ day case เดี๋ยวผมอธิบายหน้าต่อไปว่าคืออะไรนะครับ กรณีเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครับ ห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย ได้ค่าชดเชย สามพัน บาทต่อวันนะฮะ ผลประโยชน์ของข้อหนึ่งและข้อสองรวมกันสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วันนะครับ เรามาดูกันตรงนี้ต่อครับ ในการรักษาตัวครั้งนั้นนะครับ หากมีการผ่าตัดเนี่ย ไม่ว่าจะผ่าตัดไส้ติ่งนะครับ ผ่าตัดนิ่ว ผ่าตัดมะเร็งต่างๆนะครับ จะได้ค่าชดเชยเป็นเงินก้อนเลยนะครับ อันนี้ ห้าพัน บาทเลยนะครับ ตรงนี้ ให้เราครับผม ต่อมาครับ กรณีเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในเนี่ย เนื่องจากโรคร้ายแรงเฉียบพลัน สิบสาม โรคนะครับ ได้เงินให้เรานะฮะ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ กรณีมีค่าใช้จ่ายหมวดยากลับบ้านนะฮะ หลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในนะฮะ รวมกรณี Day Case ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตให้ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ผลประโยชน์กรณี Day Case เนี่ย มีอะไรบ้างนะฮะ ในหน้านี้เนี่ยจะมีประมาณ สิบแปด อ่า สิบแปด โรคนะครับ สิบแปด การรักษาประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาที่ได้ยินกันบ่อยๆนะฮะ การผ่าตัดต้อกระจกครับ การผ่าตัดโดยการส่องกล้อง การผ่าตัดหรือเจาะไซนัส การตัดก้อนเนื้อที่เต้านมนะฮะ การเจาะตับเจาะไขกระดูกประมาณนี้ครับ การขูดมดลูก การตัดชิ้นเนื้อจากปากมดลูกนะฮะ ตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องนอนแอดมิดในโรงพยาบาลนะครับ ไปเช้าเย็นกลับก็ได้เช่นกัน เราก็จะได้ค่าชดเชยตรงนี้นะฮะ มาให้เราได้เหมือนกันนะฮะ ต่อมาครับ โรคร้ายแรงเฉียบพลันนะฮะ สิบสาม โรคนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะได้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นเงินมาให้เรานะ ถ้าเอาง่ายๆที่ได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดครับ โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันนะฮะ การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ โรคไวรัสตับอักเสบขั้นรุนแรงนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะได้เงินชดเชยมาให้เลยนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของข้อยกเว้นความคุ้มครองนะครับ ตามสัญญาแผนประกัน HB Extra บางส่วนนะครับ บริษัทเนี่ยจะไม่จ่ายผลประโยชน์สำหรับการเข้าพักรักษาตัวที่เกิดจากการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย รวมทั้งโรคแทรกซ้อน อาการหรือภาวะความผิดปกติที่เกิดจากนะครับ เน้นย้ำนะครับ ความผิดปกติที่เกิดจาก หนึ่ง โรคเรื้อรัง การเจ็บป่วยหรือการบาดเจ็บที่ยังรักที่ยังไม่ได้รักษาให้หายก่อนวันเริ่มมีผลความคุ้มครองนะครับ ตามสัญญาเพิ่มเติม การตรวจรักษาภาวะที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะฮะ หรือปัญหาด้านการพัฒนาการหรือโรคทางพันธุกรรมนะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆว่า ประกันโดยส่วนใหญ่ครับไม่ได้คุ้มครองโรคที่เป็นมาก่อนนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้คุ้มครองโรคที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดประมาณนี้ครับผม ก็คือถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยไม่เคยเจ็บป่วยใดๆเนี่ย ประกันก็คุ้มครองทุกๆโรคทุกๆอย่างครับ ต่อมาครับ การตรวจรักษาหรือการผ่าตัดเพื่อเสริมสวยนะครับ หรือการแก้ไขปัญหาผิวพรรณ สิวฝ้ากระรังแค ผมร่วงหรือการควบคุมน้ำหนักตัว หรือการผ่าตัดอันมีลักษณะเลือกได้ เว้นแต่เป็นการตกแต่งบาดแผลอันเนื่องจากมาอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุที่ได้รับความคุ้มครองก็คือไม่ได้คุ้มครองกรณีเสริมสวยศัลยกรรมครับ ประมาณนี้ฮะ ข้อสามครับ การตั้งครรภ์แท้งบุตร ทำแท้ง การคลอดบุตร โรคแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์หรืออาการแก้ไขปัญหาการมีบุตรยากนะครับ รวมถึงการสืบวิเคราะห์และการรักษา การทำหมันหรือการคุมกำเนิด การตรวจสุขภาพทั่วไปครับ การร้องขอเข้าอยู่รักษาตัวในโรงพยาบาล หรือการร้องขอการผ่าตัด การพักฟื้น หรือการพักเพื่อการฟื้นฟู หรือการรักษาโดยวิธีให้พักอยู่เฉยๆ ประมาณนี้ฮะ ข้อห้าครับ การตรวจรักษาหรือความผิดปกติเกี่ยวกับสายตา การทำเลสิก ค่าใช้จ่ายสำหรับอุปกรณ์เพื่อช่วยให้ช่วยในการมองเห็นหรือการรักษาความผิดปกติของการมองเห็นนะครับ การตรวจรักษาหรือผ่าตัดเกี่ยวกับฟันหรือเหงือก การทำฟันปลอม การครอบฟัน การรักษารากฟัน อุดฟัน จัดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟันนะครับ พวกนี้เนี่ยก็คือไม่ได้คุ้มครองนะครับ การตรวจรักษาที่ไม่ใช่แพทย์ปัจจุบันรวมถึงแพทย์ทางเลือก ก็คือสมมุติว่าเป็นแพทย์จีนนะครับ ฝังเข็มแบบนี้ก็ไม่ได้คุ้มครองนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยหน้านี้ที่ผมเล่าให้ฟังก็คือ จะไม่ได้คุ้มครองเรื่องพวกนี้เลยนะครับ หรือจะพูดง่ายๆว่าเจ็บป่วยเป็นอะไรมาก่อนเนี่ยก็ต้องแถลงให้บริษัทรับทราบนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นค่าชดเชยแบบพิเศษนะฮะ ผมค่อนข้างที่จะให้หลาย ๆ ท่านเนี่ย ทำตรงนี้ติดตัวไว้ เพราะว่า เราไม่รู้หรอกครับว่า อาจะเกิดฉุกเฉิน จะเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาตอนไหนนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ย ยังมีเงินตรงนี้เนี่ยเข้ามาชดเชยให้เรานะฮะ แผนประกันตรงนี้ก็นับว่าตอบโจทย์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะฮะ ก็อยากให้ ทุก ๆ ท่านเนี่ยได้ มีประกันค่าชดเชยติดตัวไว้นะฮะ แล้วตรงนี้ครับผม ขอฝาก กับทุก ๆ ท่านไว้ด้วยนะครับว่า ไม่ว่าจะต้องการปรึกษาให้ผมช่วยสรุปกรมธรรม์นะฮะ หรือแม้แต่ให้ ต้องการวางแผนประกันด้านต่างๆเนี่ยสามารถสอบถามผมได้นะครับผมยินดีช่วยเหลือทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ